รวมลิปแบรนด์ไทยมาอีกแล้วจ้า แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสุดไปหยุดที่ตรงไหนมันจะดีได้มากแค่ไหนปรากฏตัวนี้เนื้อดีมากพอยิ่งทิ้งไว้นานเขายิ่งเงาขึ้น เงาขึ้น เงาขึ้นงงมากซูเปอร์มัมชอบทำลิปสีดีๆ แต่เขาก็ต้องทำลิปสีสวยๆใช่ไหมล่ะพวกเธออยากดูรวมของที่ฉันจะไม่ซ้ำไหมล่ะมันมีนะมันมี
กลัว
รวมลิปแบรนด์ไทยมาอีกแล้วจ้า คือแบรนด์ไทยเนี่ยเขาขยันออกและดิฉันก็ขยันตำเก่งนะคะวันนี้เอามาห้าแบรนด์มาดูกันว่าห้าตัวนี้จะซ้ำหรือไม่ซ้ำแต่ก่อนจะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่แต่ด้วยนะคะใครดูผ่าน YouTube ก็อย่าลืมกดถูกใจ thumb up นะคะใครดูผ่าน Facebook ก็กดหัวใจกดดาวก็ได้ให้งงให้เงิน donate ได้หมดนะคะเป็นกำลังใจให้ creator ตัวน้อยอ่ะไปเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะ
Creator คนเนี้ยและ creator ตัวน้อย
แล้วก็ตัวน้อย <laughs> ตัวน้อยที่อยู่ในท้องที่ยังไม่อวัยวะยังไม่ครบด้วยซ้ำ <laughs> เออ
ตัวน้อยจริง
ตัวแรกเลยนะคะ ดีเจ ดีเซ่นั่นเองที่ได้มาล่าสุดแล้วแต่ชอบมากเธอเป็นลิปหมุนๆกดๆที่เขาออกมาหลายแบรนด์มากแล้วนะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสุดไปหยุดที่ตรงไหนมันจะดีได้มากแค่ไหนปรากฏตัวนี้เนื้อดีมากคือเนื้อมีความฉ่ำมากแต่สีเขาก็ชัดเหมือนกันแล้วก็ทาเนี่ยไม่เป็นเส้นเกลี่ยง่ายคือตัวนี้เนี่ยบางครั้งทาแบบแทบไม่ต้องเอานิ้วเกลี่ยเลยรู้สึกว่าสามารถเอาตัว applicator ตัวปากแท่งทาแล้วก็สวยได้เลยชอบมากโดยเฉพาะสีนี้ก็คือสีเบอร์หกแต่ชอบมากมันจะมีความติดม่วงๆหน่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าถามว่าเรื่องความหยือเป็นเส้นแต่คิดว่าขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราทาส่วนตัวนี้เป็นคนชอบทาลิปเยอะนะตัวนี้ก็ทาเยอะแต่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยหยือถ้าเทียบกับปริมาณในการทาประมาณนี้ถ้าเทียบกับลิปประเภทเดียวกันของแบรนด์อื่นตัวนี้ถือว่าหยือน้อยชอบมากแต่เขาจะไม่มีสี stain นะคะทุกคนแล้วแต่คนชอบเลยว่าใครชอบ stain ไม่ชอบ stain ส่วนตัวได้หมดจะ stain ไม่ stain ขอแค่สีสวยทาง่ายทาแล้วปากสวยจริงตัวเนี้ย <sighs> ซ้ำค่ะบอกเลยว่าซ้ำหนักหนักซ้ำสุดๆแล้วก็ไอตาลองและทุกสีนะสวยทุกสีไม่มีสีไหนที่บงไม่มีสีไหนที่รู้สึกว่าแบบทาไปไหนใครจะทามันจะมีแค่สีที่เราถูกจริตกับเราไม่ถูกจริตแต่อันนี้คือสีเบอร์หกคือแบบซ้ำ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 แรงต่อมาลิปกดของ U STAR ตัวนี้เนี่ยตอนแรกเขาออกมาแค่สองสีตัวนี้เหมือนจะเป็นสีที่สองไอตาชอบสีนี้มากแล้วหน้า หน้าเขาเรียกอะไรหน้าแพ็คหน้าซอง หน้าหลอด หน้าแท่งโอ๊ยนั่นแหละ หน้าแพ็กเกจของเขาจะมีรูปปากที่ดูวาวมากแบบกระจกเลยลิปกลอสเลยดิฉันก็ตำมาเลยจ้ะปรากฏมันสวยจริง สีสวยจริง finish สวย แต่มันไม่ได้วาวเท่าหน้าแพ็กเกจขนาดนั้น อย่าไปคาดหวังว่ามันจะดูเป็นปากกระจกแบบไหลๆเยิ้มๆไม่ขนาดนั้น แต่ถามว่าผิดหวังไหมไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าราคาเขาเบามาก แล้วเนื้อทาง่าย ด้วยความที่เขาอาจจะไม่ได้ฉ่ำมาก ก็เลยไม่ได้มีความหยือหรือว่าความเป็นเส้นมากขนาดนั้น แต่ว่าตารู้สึกว่ามันทาง่าย มันทาแบบจุ๊บๆๆแล้วมันออกจากบ้านได้เลย ไม่ต้องแบบพินิจพิเคราะห์อะไรมาก สีสวยราคาดี แต่ว่าจริงๆ สีเนี่ยมีความไม่ทึบมาก ชัดแต่ไม่ทึบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อาจจะแบบปากคล้ำหรือว่าขอบปากคล้ำเลือกเป็นสีเข้มหน่อยอย่างเบอร์สองเนี่ยไอตาว่าสวยเลย แต่ถ้าถามว่าซ้ำไหม ชมมาขนาดนี้แต่ตาไม่ซ้ำ เอ้าทำไมไม่ซ้ำพูดชมมาขนาดนี้แล้วราคาก็ดีสีก็สวย จริงๆแล้วแต่ว่ามันสวยจริง แต่ว่าลิปกดๆบ้านเรามันมีเยอะ แล้วคุณภาพดีๆ มันก็เยอะที่มันฉ่ำกว่านี้ แล้วก็ทาสวยเหมือนกัน มันก็มีเหมือนกันก็เลยตัวนี้อาจจะไม่ซ้ำแต่ซื้อมาไม่ได้รู้สึกผิดหวังนะทุกคนไม่ได้แย่เลย ถ้าใครไปหาซื้อตอนนี้จะไม่ได้เป็นแท่งหน้าตาแบบนี้แล้วนะทุกคนไอตาซื้อมาตั้งแต่แบบแรก ๆ เลย ไม่แน่ใจว่ามีกี่สีแต่เท่าที่เห็นตอนนั้นนะมีแค่สองสี แต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่มสีมาใหม่น่าจะแบบหกสีแล้ว แล้วแท่งก็หน้าตาเปลี่ยนไป จากตอนที่ตาซื้ออะเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเขาแท่งก็จะสีไม่เหมือนกัน มีแท่งสีอ่อนกับสีเข้ม แต่ว่าตอนนี้ทุกแท่งก็จะหน้าตาเหมือนกันแล้ว แล้วก็มีหลากหลายสีก็เผื่อว่าไปตามหาซื้อกันหน้าตาเขาจะไม่เหมือนนี้แล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ จะได้ไปตำถูกแคปไปเลยค่ะ ต่อมา Baby Bright ลิปดอกมีมอยส์อ่าบ้านคาหมายเขาจะมีดอกมีมอยส์ลิปหมีมีมอยส์สวยกินคนอะไรของเขาชื่อแบบโอ๊ยจะบ้าตายรายวัน แต่คือมันก็ทำให้เราแบบติดปากจริงนะ เราไม่รู้หรอกว่ามันชื่อรุ่นอะไรอะ่ะ เราก็เรียกลิปดอกมีมอยส์กันไปนะคะ อันนี้พรีเซนเตอร์เป็นใบเฟิร์นน้องน่ารักมากก็เลยตำมานะคะ เขาเป็นลิปที่ขายบำรุงฉ่ำๆขายสีสวยแล้วก็ขายแปลกก็คือเวลาทาไปปุ๊บเนื้อมันจะมีความฉ่ำๆวาวๆแต่มันไม่ได้ถึงขั้นฉ่ำวาวเหมือนพวกแบบลิปกระจกขนาดนั้นนะคะ ถ้าเราเอานิ้วมา blend blend บนปากมาถูๆบนปากความฉ่ำจะหายไปจะกลายเป็น finish matte แต่เขาก็จะไม่ได้ matte เป็นเหมือนแบบ matte แห้งๆกลางๆนะ มันจะเป็น matte ที่มันนุ่มๆออกเชิงแบบเป็น matte cloud ๆหน่อยเออ เรียกว่าเป็นลิปตัวเดียวที่ให้ finish ได้สองแบบเลยนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มมากพอทาลงปากรู้สึกว่าปากมันดูฟูมันดูฟูขนมถ้วยฟูขึ้นมาเลยเธอเหมือนฉีดปากเลยนะ แล้วก็สีสวยแต่ตาเนี่ยซื้อมาสองสีตารู้สึกว่ามันจะมีสีอ่อนๆที่ตาซื้อมาเนี่ยเนื้อเขาจะบางๆนิดหนึ่งนะคะ แต่ตัวที่ตามาทากันให้ดูเนี่ยจะเป็นสีศูนย์ห้าสีสวยติดชมพูเป็นคนดีคนหวานคนละมุนคนแบบเป็นแม่ของลูกเลย ชอบทุกอย่างทั้งเรื่องสีเรื่องเนื้อเรื่องการบำรุงทาแล้วมันแบบปากฟูไม่แห้งเลย แต่ติดนิดเดียวคือมันไม่ค่อยติดทน แต่เขาอาจจะไม่ไม่ได้แบบเป็น จุดที่เขาโปรโมทขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่าซ้ำไหมเนี่ยแต่ซ้ำนะ เพราะว่าแต่ชอบ feeling บนปากที่มันไม่หนักปากแล้วมันนุ่มละมุนบนปาก เราซื้อมาสองสีสีสวยมากดิฉันจะไปซ้ำสีอื่นต่อ ฉันว่ามันจะต้องมีสีอื่นที่มันสวยยิ่ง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 กว่านี้ โอ้ยแต่ซื้อมาสองสีใช่ไหมจะมีสีที่อ่อนกับสีที่เข้ม อันนี้เป็นสีที่เข้มนะ แล้วเอาทา ombre กันสวยมาก เป็นเนื้อที่ ombre แล้วสวยเนื้อมันเนียนนวลเข้ากันได้ดี ไม่เป็นก้อนไม่เป็นเคลก้อนเนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่ซ้ำเพราะว่าฉันจะไปซื้อสีอื่นเพื่อเอาทา ombre ombre ฉันไปตำมาจาก EVEANDBOY ว่าขายสองร้อยกว่าบาทแต่ล่าสุดไปเห็นออนไลน์นะ ไม่ถึงสองร้อยนะเธอเผื่อใครอยากตำก็ลองแวะไปดูกันได้เผื่อเขามีโปรบางที่บางช่วง ตัวต่อไปตัวนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันนิดหน่อยนะคะ ก็คือ lip oil ของไอตาเอง เอ้าไม่ใช่ รวมลิปแบรนด์ไทยจริงๆก็ก็ได้อยู่นะ แต่แค่อยากจะแบบแวะพักแวะเบรกนิดนึง พูดเร็วแรปนานคุณแม่เหนื่อยขอเบรกเติมปากนะคะ ถ้าใครชอบลุค matte ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าใครชอบฉ่ำๆแบบไอตาก็จะขออนุญาตเติม lip oil นะคะ อันนี้ใช้เป็นสี Sugar Cane เขาจะเป็นสีติดส้มอิดติดน้ำตาลหน่อยๆนะคะ lip oil ของไอตาสีมันชัดนะ แล้วมันก็ stain ด้วยเราสามารถทาแบบบนปากเราได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องแต่งหน้าหรือว่าไม่มีลิปสติกอื่น หรือว่าเราจะทาทับลิปอื่นแบบนี้ เพื่อแบบเติมสีสันเติมความฉ่ำวาวแบบนี้ก็ได้ว้ายเธอ แล้วเขาบำรุงฉ่ำมาก ปากนุ่มชุ่มชื้นทั้งวันไม่แห้งแตกระหว่างวัน แล้วสีสวยติดทนสี stain แบบ เวอร์เกิน กลิ่นเนี่ยก็หอม Sugar Cane เนี่ยจริงๆมันคืออ้อยใช่ไหมแต่ไอตาแอบใส่กลิ่นเขาเป็นแบบ burnt caramel นิดนึงว้ายหอมมากน่ากินมากแบบดิฉันอยากจะเลียปากตัวเองกินซะยังไงทุกคนที่ซื้อลิปไปบอกเลยว่ากลิ่นหอมน่ากินสุดๆ แล้วหอมทุกสีทุกกลิ่นทุกเบอร์ เรามีทั้งหมดสี่สีนะคะ เดี๋ยวไว้เข้าไปดูในช่องทางต่างๆของแบรนด์ได้นะคะ แต่สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ตาชอบมาก
ทาหน้ากล้องตอนเนี้ยกลิ่นมาถึงหลังกล้องแล้วน่ะใช่
หรอ หรอถึงแบบทั่วทั่วสตูดิโอทั่วสตูดิโอที่ใหญ่ที่สุดแห่งย่านบางนาแล้วหรอ
จริง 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 ใช
เอ้ยเคลมสตูดิโอที่ใหญ่ที่สุดว่ะ
่
<laughs> ต่อมานะคะอ่ะข้ามโฆษณาแล้วโฆษณาเสร็จแล้วเรากลับมาที่รายการของเรานะคะ จะพูดถึงตัวนี้ Cathy Doll Filler Lip Booster คือตัวนี้ไม่ได้ออกใหม่นะ ออกมาสักพักแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังขายดีอยู่ ยังเป็นตัวท็อปตัวแม่ของ Cathy Doll อยู่ แต่ก็เลยจะหยิบมาพูดหน่อยนะคะ เพราะว่าแต่เองก็ชอบเนื้อเขามาก เนื้อเขาจะมีความเป็นเหมือนแบบ จะเรียกว่า lip oil ไหมก็ไม่เชิง จะเรียกว่า lip gloss ไหมก็ไม่เชิง เป็นความตรงกลางกำลังดีแล้วทาแล้วมันทาง่ายยุ่นๆ อันนี้เป็นสีเบอร์สามเธอ มันจะเป็นสีออกพีชพีชตอนทาครั้งแรกเนี่ยเนื้อมันจะเหมือนโปร่งๆ เราจะมีความเอะนิดนึงว่า แล้วมันจะมากบสีปากเราได้หรอ เนื้อมันใสแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบสีมันจะดูเบาๆ แต่พอทาเสร็จแป๊บนึงอะสีมันจะทึบขึ้นมา มันไม่ใช่สีเข้มขึ้นมานะทุกคน มันทึบ มันเป็นสีเดิมที่ทึบ แล้วเขาเป็นลิปที่มีลูกเล่น มีเม็ดนิดนึงก็คือ พอยิ่งทิ้งไว้นานเขายิ่งเงาขึ้น เงาขึ้น เงาขึ้นงงมาก แล้วก็มี stain ติดทน แต่เป็นสีที่ตอนแรกจางๆ เวลาเราทาลิปอะไรแล้วสีมันจางๆ เราจะรู้สึกว่า มันจะติดทนเหรอวะ ปรากฏ อ้าว ติดทน แล้วติดทนเร็ว คือทาปุ๊บอะต่อให้แบบเร็วแค่ไหนแล้วเช็ดเลยอะสี stain ติดปากแล้ว สี stain ติดมือแล้ว แอบสวอตไปแล้ว ติดแล้ว เฮ้ยมันมันมีความแบบมีความเป็นตัวของตัวเองมากจากสตรอเบอรี่มรกตคือมันอยากเป็นอะไรก็เป็นอยากอะไรก็เป็นไปเลย ขอให้เป็นคนดีก็พออะไรอย่างเงี้ยก็คือลิปตัวนี้เลย อยากเป็นอะไรก็เป็นได้ แล้วก็ราคาดี ราคาไม่ถึง สองร้อย อันเนี้ยฉันชอบแบบบ้าน Cathy Doll เขาจะราคาประมาณเนี้ยตัวนี้นะ ถ้าไอตามีแค่แท่งเดียวอะไอตาจะซ้ำแต่ตอนนี้ไอตามีครบทุกสีแล้ว ก็เลยอาจจะไม่ได้ซ้ำแต่ถ้าฉันบอกเธอว่ามันน่าซื้อไหมนะ ฉันบอกเลยว่ามันน่าซื้อค่ะ อ๋อ แล้วเขามีบำรุงฉ่ำๆ เธอปากฉ่ำสวยมาก ไม่มีแห้งไม่มีแตก ตัวเนี้ยน่าซื้อ จะบอกว่าซ้ำหรือไม่ซ้ำดีวะ อ่ะ เป็นซ้ำละกัน ซ้ำค่ะ วันนี้ตัวสุดท้ายเขามาแปลกนิดนึงนะคะ เขามาเป็นลิป matte ของ Supermom เพิ่งได้มาลองล่าสุด Supermom เนี่ยเหมือนเขาเก่งด้านลิป matte ไหมเหมือนเขาออกลิป matte เยอะกว่าลิปฉ่ำอีกนะ ลิปฉ่ำของเขาเหมือนจะเป็นแบบลิปบำรุงอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะ ตัวนี้ก่อนหน้านี้เขามีลิป matte ไปแล้วรุ่นหนึ่งที่หัวมันเป็นจิ้มจุ่มแล้วมันจุ่มจิ้มแต่เขาก็ออกเป็นลิป matte อันนี้อีก ซึ่งเราก็แบบมันจะ matte ซ้อน matte มัน matte มันยังไงมันจะ matte อะไรนักหนา แต่ปรากฏว่าเนื้อมันต่างกัน ตัวนี้เขาจะมาเป็นแท่งๆแบบนี้จ้ะ นี่แล้วก็ถ้าใช้ครั้งแรกต้องแบบขยี้ขยี้นิดนึงนะ แต่พอขยี้เสร็จปุ๊บอะเนื้อสีออกมาทาจะง่ายมากขึ้น แต่แนะนำว่าเวลาทาเอานิ้ว blend blend ตรงขอบทาสวยมาก เพราะว่าเนื้อตัวนี้เหมือนทำมาเพื่อทา blend ขอบแล้วสวย ยิ่งทาแบบ ombre กับสีอื่น ยิ่งสวย มันมีความฟุ้ง มีความละมุน แล้วพอเราทาแบบเอานิ้ว blend blend อะมันจะไม่หนักปาก มันจะไม่รู้สึกแห้งมาก แล้วก็ความที่มันเข้าไปตกร่องอะมันจะน้อย แต่ว่าถ้าทาแบบตึ๊บกับแท่งไปเลยเราไม่ blend อะมันจะมีความแห้งนิดนึงตอนแรกแบบครั้งแรกเลยที่แกะมาใช้แบบอุ้ยมันแห้งอะแล้วเราเราไม่ได้อินลิป matte มานานแล้วเราแบบให้มันแห้งนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอแบบศึกษาว่าเอ้ยมันจะยังไงทาแบบไหนมันถึงจะสวย ปรากฏว่าใช้วิธีแบบนี้สวยมาก ปากดูเป็น finish matte ที่ไม่ตกร่องที่ไม่ดูแก่ที่ดูแบบเป็นวัยรุ่นวัยใจ Gen Z Gen Alpha แวแวเลยแบบนั้นเลย แล้วข้อดีของเขาคือติดทนมาก โอ้ยไหว้ละไหว้ปลกปลกปลกก็ออกไปข้างนอกไปกินจิ้มจุ่มชาบูอะไรก็คือติดทนติดอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเรากินอะไรที่มันมากๆ สมมติหม่าล่าหม่าล่าอ่าใครคือรักแท้ของหม่าล่า มันจะมีความหลุดบ้าง แต่ว่ามันจะหลุดไม่หมด บอกเลยว่าเป็นลิปที่ติดทน มาก ลิปติดทนแต่เนื้อเบา ดีกว่ารุ่นจิ้มจุ่มอีกนะ รุ่นจิ้มจุ่มว่าติดทนและติดทนดีพอๆกันแต่จิ้มจุ่มมันจะมีความหนาของมันนิดนึง แต่ตัวเนี้ยทำมาเนื้อคลาวๆเบาๆแต่ติดทนมาก งง งงสุดๆ อุ๊ย เราทำสีดีมาก ซูเปอร์มัมอะชอบทำลิปสีดีๆ แต่เขาก็ต้องทำลิปสีสวยๆใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นมันขายไม่ได้เนาะ ใครจะทำลิปสีไม่สวย เราทำลิปมาแบบสีมันมีความแบบเข้าใจยุคนี้อะว่ามันจะต้องเป็นตุ่นๆ เป็นนูนๆส้มมันก็ไม่ส้มอย่างเดียวนะ มันจะเป็นอิดอิดแต่มันก็จะไปอมอมแดงมันจะอะไรอย่างเงี้ย สีดีมาก แต่ราคาก็จะสูงนิดนึง ซูเปอร์มัมเขาจะไม่ใช่แบบหลักสิบหรือร้อยหน่อยๆ เขาก็จะประมาณนึง แต่ถ้าถามว่าซ้ำไหมตาซ้ำค่ะตัวนี้ ทั้งๆที่เป็นคนที่ไม่ได้ซื้อลิป matte ไม่ได้อินลิป matte มาสักพักแล้ว แต่ตัวนี้จะเป็นลิป matte ที่ตาซ้ำเพราะตารู้สึกว่ามันสะดวกต่อการใช้ชีวิตดี ถ้าใครอยากได้ลิป matte ที่มันแบบดูไม่หนาทาไม่แก่ติดทนทั้งวันตัวนี้จ้ะ แต่เปิดใช้เนี่ยทุกครั้งที่เปิดฉันก็จะงงอยู่ตลอดว่าดึงไม่ออก อ๋อ มันต้องหมุนก่อนแล้วค่อยดึง อยู่อย่างนี้เป็นร่ำไปทุกครั้งที่ใช้ก็ซ้ำค่ะ เธอคะ วันนี้เรามีไม่ซ้ำแค่ตัวเดียวเองหรอ แต่จริงๆมันไม่มีตัวไหนที่ไม่ดีเลยอะอุ๊ยเดี๋ยววันหลังฉันต้องจัดของให้มันมีแบบของที่ใช้และชอบและไม่ชอบบ้าง ไม่มันชมทุกอันเดี๋ยวคนจะหาว่าเยตาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยติเลยนะมันจะอวยตลอดแบบไม่ใช่แต่จริงๆแล้วอะเราดีใจนะที่ของใหม่ๆมันออกมาแล้วเขาแข่งเรื่องคุณภาพ แข่งเรื่องแบบการใช้งานมันดีอะมันไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวหรือว่าถูกอย่างเดียวแต่แบบว้ายตายแล้วชอบทุกอันเลยก็เลยกลายเป็นว่าห้าอันเนี่ยซ้ำไปแล้วสี่เธอ และถ้าใครรู้สึกว่าทำไมเยตามันป้ายยาฉ่ำพวกเธออยากดูรวมของที่ฉันจะไม่ซ้ำไหมล่ะเออมันมีนะมันมี
กลัว
เออโอ้ยหน้าตามจริงจังพวกเธออยากดูไหมล่ะว่าอะไรที่ฉันจะไม่แนะนำให้พวกเธอซื้อเพราะฉันพลาดมาแล้วถ้าอยากดูนะคะกด save วิดีโอนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกได้เลยเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะคอยอ่านคอมเมนต์คอยอ่านบางทีก็ตอบบางทีก็กดหัวใจบางทีก็แต่เห็นทุกอันนะคะคอมเมนต์มาได้เลยอยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะคะเราจะขุดเอาคุณไอตาคนเดิมที่ซื้อแล้วผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ได้ถ้าพวกเธออยากได้ก็คอมเมนต์บอกกันมาสำหรับวันนี้ดิฉันไปแล้วนะคะเอ๊ะ กดไลค์วิดีโอนี้ยัง กดไปยัง แหมลืมมาดิเมื่อกี้ลืมกดอะดิอ่ะกดเลยกดเลยข้างล่างกดไลค์ให้หน่อยนะกดไลค์ให้หน่อยเย้ ไปแล้วบ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
เดี๋ยวไปเตรียมทนายก่อนนะเผื่อขึ้นลงขึ้นศาล
เออ งั้นงั้นอมยังไม่ค่อยติช่วงนี้ละกัน เอ้าไม่ได้เราเป็นนักรีวิวเราก็ต้องแบบเออถ้าตามจริงมีติมีชมเนาะ